มีชาวสหรัฐอเมริกาที่มาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในเกาหลี ได้โพสต์คลิปในสื่อโซเชียล บอกว่านี่อาจจะเป็นวิธีที่คุณอาจจะบังเอิญเจอ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างหยาบคายในเกาหลี บางคนอาจจะไม่รู้ว่าคนเกาหลีหยาบคายหรือเปล่า แต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้ว คนเกาหลีถ้ามีคนเดินตามมาข้างหลัง เขาจะไม่เปิดประตูให้คุณอย่างเด็ดขาด พวกเขาจะไม่พูดคำว่าขอโทษ ถ้าหากว่าเดินชนกันบนถนน ซึ่งบางทีชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเกาหลี อาจจะรู้สึกว่าการกระทำเหล่านั้นเนี่ยเป็นการกระทำที่แบบไม่ค่อยน่ารัก หรือว่าค่อนข้างจะหยาบคาย แต่ว่าการกระทำเหล่านั้น ชาวเกาหลีบางทีก็ไม่รู้ตัวเลย ว่าเป็นการกระทำที่ไม่น่ารัก ซึ่งคนเกาหลีจะมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนประเทศอื่น ยกตัวอย่างเช่นการใช้มือ การที่ใช้มือข้างเดียวเนี่ยอาจจะถูกตัดสินว่าเป็นคนที่หยาบคายเมื่อคุณไปอยู่เกาหลี การใช้มือข้างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการหยิบของ การยกแก้วน้ำ การ shake hand ถ้าเกิดคุณใช้มือข้างเดียวแล้วก็จะถูกมองว่าเป็นเรื่องที่หยาบคายในเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นการให้นามบัตร การให้บัตรเครดิต การให้ของขวัญ หรือแม้แต่หยิบกระดาษแผ่นหนึ่ง หรือว่าอะไรก็ได้ เวลาคุณให้ของและเวลารับของจะต้องใช้ทั้งสองมือ จะใช้มือเดียวไม่ได้อย่างเด็ดขาด การจับมือกับคนเกาหลีก็ต้องจับทั้งสองมือ เพราะว่านั่นถือว่าเป็นการแสดงความเคารพแบบหนึ่ง แต่ว่าในสหรัฐอเมริกาเราสามารถใช้มือเดียวเนี่ยหยิบจับสิ่งของหรือแม้แต่ shake hand อะไรก็ได้ เป็นเรื่องธรรมดามากๆในสหรัฐอเมริกา หรือว่าแม้แต่เวลาเราเจอเพื่อน เราจะโบกมือแล้วก็กวักมือให้เพื่อนมาหาเราทำแบบนั้นในอเมริกาก็เป็นเรื่องที่ปกติ แต่ว่าในเกาหลีแล้วก็คุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้อย่างเด็ดขาด หรือว่าเวลาเรียกคนเวลาอยู่ในเกาหลี หากคุณใช้มือเดียว คุณจะต้องคว่ำฝ่ามือลง และอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่ดูเหมือนว่าหยาบคายในเกาหลี นั่นก็คือคนเกาหลีนั้นจะชมคนอื่นอย่างง่ายดาย ยกตัวอย่าง ถ้ามีคนชมว่าโอ้ คุณพูดภาษาเกาหลีได้ดีมากๆเลย อย่าตอบนะว่าคือแบบไม่หรอกอะไรประมาณนี้ ให้บอกว่าโอเค ขอบคุณค่ะ และ Culture Shock อีกอย่างหนึ่งในเกาหลี ก็คือการเขียนชื่อของใครบางคนด้วยหมึกสีแดงนั้น ถือว่าเป็นเรื่องหยาบคาย และจะเกิดลางร้ายตามมา ในเกาหลีนั้นซีเรียสกับเรื่องนี้มากๆ การใช้สีแดงในการเขียนชื่อนั้น ส่วนใหญ่จะใช้เขียนชื่อคนที่ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว หากใครไปเขียนชื่อชาวเกาหลีด้วยสีแดง ก็เหมือนกับการสาปแช่งพวกเขา และยังมีนิสัยของคนเกาหลีอีกอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเวลามาเที่ยวเกาหลี อาจจะรู้สึกไม่พอใจนัก ก็คือเวลาขอให้คนเกาหลีเนี่ยช่วยทำอะไรให้หน่อย คนเกาหลีก็จะบอกว่า no เลย ไม่ว่าเรื่องพวกนั้นเขาจะทำได้หรือทำไม่ได้ก็ตาม แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนจะบอกว่าโอ้ฉันคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอก อาจจะดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยเต็มใจช่วยเหลือคนอื่นสักเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ และนอกจากนี้ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการสบตาด้วยนะ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยการที่คนคุยกันและสบตา ถือว่าเป็นการให้เกียรติ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการตั้งใจฟังในสิ่งที่อีกคนหนึ่งกำลังคุยอยู่ แต่ว่าเรื่องแบบนั้นไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ในเกาหลี หากคุณกำลังคุยกับใครอยู่ ถ้าคุณไปสบตาเขา จะถือว่าเป็นเรื่องที่หยาบคาย โดยเฉพาะการที่คุยกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่า หรือว่าคนที่มีอายุมากกว่า คุณต้องพยายามหลบสายตา ซึ่งนั่นจะแสดงถึงความสุภาพเรียบร้อย แต่ถ้าหากคุณสบตาในขณะที่พวกเขากำลังพูดอยู่แล้วก็ คุณจะถูกตัดสินว่าเป็นคนหยาบคาย หรือบางทีอาจจะถูกเข้าใจว่ากำลังหมายถึงว่ามีการท้าทายอะไรสักอย่าง แล้วก็ในเกาหลี ถ้าเกิดคุณไม่สนิทแล้วก็คุณห้ามเรียกชื่อเขาเด็ดขาด ซึ่งนั่นไม่เหมือนกับวัฒนธรรมที่อเมริกา การที่เรียกชื่อนั้นแสดงว่าเราให้เกียรติเขาทุกๆคนก็จะเรียกชื่อกันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าในเกาหลีนั้นจะไม่เรียกชื่อกันอย่างเด็ดขาดถ้าหากไม่สนิทจริงๆ และอีกอย่างคือในเกาหลี เวลาชาวเกาหลีมาถามว่าคุณทำอะไรบ้างในช่วงเวลาไหน คุณจะต้องเล่าบอกกิจวัตรประจำวันของคุณให้ทุกๆคนฟัง แต่ว่าสำหรับคนประเทศอื่นๆส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา เราจะถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวที่บางทีเราไม่อยากจะพูดให้ใครฟังก็ได้ แต่ว่าในเกาหลีนั้นจะถือเป็นเรื่องที่หยาบคาย หากมีคนถามว่าคุณทำอะไรแล้วคุณไม่ยอมเล่าให้ฟัง และอีกอย่างหนึ่งเวลามีคนเกาหลีให้ของขวัญ คุณห้ามเปิดของขวัญต่อหน้าคนที่ให้เด็ดขาด เพราะว่าบางครั้งอาจจะนำไปสู่ความอับอายหรืออารมณ์ที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นรู้สึกไม่สบายใจ ก็เลยมีวัฒนธรรมที่ว่าถ้าเกิดคนเกาหลีให้ของขวัญแล้วก็คุณจะต้องเก็บเอาไว้ จนกว่าคนที่ให้ของขวัญนั้นจะไม่อยู่แล้ว หรือว่าคุณก็ต้องไปเปิดของขวัญที่บ้านของคุณ และถ้ามีคนให้ของขวัญ คุณจะต้องแสดงคำขอบคุณแล้วก็ดีใจอย่างจริงใจ เพื่อให้คนที่ให้นั้นรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขไปด้วย เธอบอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาไม่ได้เป็นเรื่องที่แสดงถึงความแตกแยกหรือว่าเลวร้ายอะไรนัก แต่เป็นเพื่อการปรับตัว เวลาไปเที่ยวที่เกาหลีจะได้รู้ว่าเรื่องแบบนี้เป็นวัฒนธรรมของคนเกาหลี บางทีก็ไม่ได้ตั้งใจจะหยาบคาย แต่ว่าวัฒนธรรมของเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ โดยมีชาวต่างชาติหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น บอกว่าความแตกต่างทางวัฒนธรรม บรรทัดฐานบางอย่างก็ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดี บางคอมเมนต์ก็บอกว่าในเกาหลีเนี่ยมีการใช้ไฟกระพริบเพื่อเป็นภาษาในการสื่อสารในการขับรถด้วยนะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเรื่องการสบตาเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ฉันมากๆเลย ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามีวัฒนธรรมแบบนี้ในเกาหลีด้วย โดยเจ้าของคลิปก็ได้มาตอบค่ะ ว่าใช่เรื่องเนี้ยฉันก็แปลกใจเหมือนกัน ตอนแรกฉันก็มองหน้าเจ้านายตลอดเวลาในช่วงปีแรกของการทำงานของฉัน เวลาประชุมพนักงาน ฉันก็มองสบตาเจ้านายของฉัน และหลังจากนั้นฉันก็เพิ่งรู้ว่าโดยพื้นฐานแล้วไม่มีใครสบตาเธอระหว่างที่เธอนั้นกำลังพูดอยู่เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าการให้ทิปที่เกาหลีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการหยาบคายเหมือนกันนะ เพื่อนของฉันเคยบอก โดยเจ้าของคลิปก็มาบอกค่ะ ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ว่าคนเกาหลีเขาอาจจะสับสน ว่าทำไมถึงไม่จ่ายเงินให้พอดี หรือว่าบางกรณีก็อาจจะถูกมองว่าหยาบคายได้ อาจจะแบบอยากจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองรวย ก็เลยอยากจะให้ทิปประมาณนั้น บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเป็นคนไนจีเรีย เรื่องการสบตานี่ก็เหมือนกันนะ ที่ไนจีเรียก็มีวัฒนธรรมเดียวกับที่เกาหลี บางคอมเมนต์ก็บอกว่าผมเพิ่งเป็นคนต่างชาติที่มาเรียนภาษาที่เกาหลี เรื่องเหล่านี้น่าสนใจจริงๆ บางอย่างก็เป็นวัฒนธรรมที่ไม่ชัดเจน ผมยังไม่เข้าใจเลยว่าในการประชุมทางธุรกิจเนี่ยควรจะจับมือยังไง และวิธีการที่จับมืออย่างเป็นทางการนั้นเขาทำยังไง ผมก็เพิ่งรู้จากคลิปนี้แหละ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันตกใจมากๆเลย ฉันอยู่ในเกาหลีแล้วฉันก็เผลอเขียนชื่อด้วยปากกาหมึกสีแดง ตอนนั้นทุกๆคนโวยวายกันใหญ่ แต่ว่าฉันไม่รู้เลยว่าทำไม พอมาดูคลิปนี้ ฉันก็เพิ่งเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้นี่เอง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเป็นลูกครึ่งเกาหลี ถึงว่าแม้ฉันจะไม่ได้เติบโตในกรุงโซล แต่ว่าฉันก็ถูกปลูกฝังว่าการใช้มือด้วยมือเดียวเนี่ยอาจจะดูเหมือนหยาบคายแล้วก็ไม่ค่อยสุภาพมากนัก จนตอนนี้ฉันก็ยังคงติดนิสัยเวลาทำอะไรฉันก็ต้องใช้สองมือ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเรื่องหมึกสีแดงเนี่ยในเอกวาดอร์ก็มีวัฒนธรรมเช่นเดียวกับที่เกาหลีใต้นะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันมักจะสับสนมากๆเลย เกี่ยวกับการยอมรับคำชมเนี่ย เพราะว่าเวลาฉันไปเกาหลี มีแต่คนเรียกฉันว่าหล่อ ฉันก็เลยตอบกลับเขาไปว่าโอ้ คุณก็หล่อเหมือนกันนะ แต่กลายเป็นเหมือนกับว่าคนที่พูดชมว่าฉันหล่อเนี่ยเขาสับสนกับคำตอบของฉัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันไม่ได้อยากจะอะไรหรอกนะ แต่จริงๆเนี่ยการที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกัน ก็ไม่ใช่เรื่องว่าไม่ดี แต่จริงๆไม่ควรจะมาตัดสินว่าคนที่ทำแบบนี้เป็นคนที่ดี คนทำแบบนี้เป็นคนไม่ดี หรือว่าเรื่องแบบไหนหยาบคายไม่หยาบคาย จริงๆแล้วฉันคิดว่าทุกๆคนควรจะยอมรับความแตกต่างทางวัฒนธรรมกันนะ โดยเจ้าของคลิปก็ได้มาให้คำตอบนะคะ ว่าฉันรู้สึกว่าเป็นความแตกต่างกันอย่างมาก ระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกที่เป็นปัจเจกนิยม แต่ว่าวัฒนธรรมตะวันออก ส่วนใหญ่จะเน้นความสามัคคีทางสังคม แล้วก็เน้นการรวมกลุ่ม บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้ ฉันเพิ่งเข้าใจวันนี้เอง ที่ว่าทำไมตอนนี้อัตราการเกิดของเด็กเกิดใหม่ในเกาหลีถึงลดน้อยลง เพราะว่ามีวัฒนธรรมแบบนี้นี่เอง ที่ฉันพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าฉันเหยียดเชื้อชาตินะ แต่ฉันรู้สึกว่าวัฒนธรรมของเกาหลีเนี่ยเข้มงวดมากๆเลยแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆ ซึ่งฉันคิดว่าบางอย่างเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่กดดันมากเกินไป บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันรู้สึกนะ ระหว่างที่ฉันไปเที่ยวเกาหลีเนี่ย โดยเฉพาะผู้หญิงวัยกลางคนที่เป็นคนเกาหลี เหมือนกับชอบมองนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยสายตาที่แบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นัก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นที่ฉันไปเที่ยวเกาหลีเนี่ย ฉันก็ไม่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมและความแตกต่างอะไรมากมาย แต่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าการกระทำบางอย่างนั้นเป็นเรื่องที่แปลกในเกาหลี